เนี่ยครับ เนี่ยตกละแล้วก็วูบ เนี่ยสะดุดด้วยนะครับ อันนี้เราจะมาดูปัญหาคันนี้เนี่ยเร่งแล้วสะดุดนะครับบูทฟาดนะครับ สาเหตุเนี่ยที่ผมลองคร่าวๆเมื่อสักครู่เนี่ยพบเจอว่าแรงดันตกนะครับ คราวนี้เราก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันว่าวัดแรงดันเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ในขณะที่เราเร่งไปปุ๊บเนี่ยแล้วบูทมันฟาด บูทฟาดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้สังเกตจังหวะที่บูทฟาดเนี่ยโดยปกติธรรมชาติแล้วเนี่ยแรงดันจะต้องขึ้นตามบูท แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็แล้วแต่ถ้าบูทฟาดแล้วไหลด้วยนะครับ โดยที่แรงดันเนี่ยมันสวนทางกันเนี่ยแสดงว่ารถของลูกค้าเนี่ยนะครับแรงดันตก เป็นต้นเหตุนะครับ หรือเป็นสาเหตุที่ทำให้เทอร์โบเนี่ยขาดนะครับ แล้วก็ อีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่เราจะเช็คง่ายๆเลยว่าแรงดันตกหรือไม่เนี่ยเราก็จะดูจากค่าแรงดันตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เหยียบดูนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยตกละแล้วก็วูบ เนี่ยสะดุดด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีตัววัดแรงดันเนี่ยนะครับ เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่ารถเรามีปัญหาที่แรงดันหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ขณะที่เราขับโดยปกติเนี่ยไม่มีไฟ Check Engine Show นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งข้อดีนะครับของตัววัดแรงดัน PKT นะครับ เดี๋ยวเรามาชมในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับว่าการเตือนของแรงดันเนี่ยเราตั้งเตือนกันยังไงนะครับ